สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามามาคนรักปลูกนะคะ อันนี้จะให้ดู ต้นที่คลิปก่อนที่ว่า ให้นางกินไข่ดูความดก ต้นนิดเดียวเองดู ต้นนางเล็กนิดเดียวเองนะคะ ดกมาก กำลังออกลูก ดกจริง ให้นางกินไข่ไปลูกนึง อันนี้ยังไม่ได้ลดฮอร์โมนอะไรนะ กินไข่ไปลูกเดียวว่าจะมาเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้นาง เพราะว่าอันนี้กระถางมันเล็กไปแล้ว จะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ นะคะ จริงๆแล้วก็ รากเขายังไม่โผล่อะแต่ก็ อยากจะเปลี่ยนเพราะว่าจะเอากระถางนี้ไปเปลี่ยนใส่ ไปใส่แมงลัก เนี่ยค่ะ เห็นไหมดกจริงๆดกจริง นะ ต้นน้อยๆอุ้ยดก มีหลายต้นอยู่แต่ว่ามันอยู่อีก greenhouse หนึ่ง ต้นที่ว่าใส่ไข่ให้ลูกหนึ่งเมื่อคลิปก่อนเนาะประมาณเดือนหนึ่งได้มั้งถึงเดือนยังจำไม่ได้ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะให้นางกินไข่อีกสักลูกหนึ่งเนาะ ต้นใหญ่เนี่ยต้นใหญ่เราให้ไป2 ลูกเลยก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าไข่มันเป็นฮอร์โมน ไข่ นะคะ เดี๋ยวจะให้นางกินอีกแล้วเราจะเปลี่ยนกระถาง เราจะใส่ใต้ก้นกระถางนี้เลยเนาะ ต๊อกใส่ลงไปเลย อันนี้ไข่มันหมดอายุ ก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ เพราะว่า เอาดินถมซะหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวเราลดอันนี้น้ำฮอร์โมนที่ทำไว้นะที่ว่า ใส่ไข่ ใส่กะปิใส่ผงชูรสใส่ กระทิงแดงนะคะ จะทำฮอร์โมนที่ให้มันเป็นจุลินทรีย์สีแดงมันไม่มีแดด มันไม่มีแดดมันไม่เลยมันเลยไม่มีมันเลยมันไม่แดงก็เลยจะใช้มันอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยฮอร์โมนอยู่แล้ว เราจะลดดินให้มันชุ่มข้างล่างเนาะ อันนี้เราเจือจางแล้วเนาะอันนี้เราใส่ไปช้อนเดียวกับน้ำ1 ขวดเนี่ยค่ะ เราเจือจางแล้ว ใครทำใช้ได้นะไข่3 ลูก ไข่3 ลูก ปั่นไปทั้งเปลือกเลยปั่นให้ละเอียด กะปิ1 ช้อน ผงชูรส1 ช้อน กระทิงแดง1 กระป๋อง1 ขวด ปั่นแล้วก็ <coughs> มาตวงน้ำใส่ขวด2 ลิตรขวดโค้ก2 ลิตรใช้ช้อนเดียว ใช้ช้อนเดียวนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางเลยจ้ะ นี่ เห็นไหม รากนางยังไม่โผล่เท่าไหร่เลย รากนางยังอันนี้อยู่เห็นไหม แต่เราก็อยากจะเปลี่ยน กระถาง นี่ น่าจะเป็นพริกขี้หนูนะอันนี้ ขี้หนูสวนปะ หรือชี้ฟ้าก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ทำป้ายชื่อมันหาย อุ้ย นะคะนะคะที่มันแคบ อากาศมันก็ยังแบบมันแปรปรวนอากาศช่วงนี้น่ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่นั่นเนี่ย พืชก็เลยเหมือนกับปรับตัวไม่ทัน จะโตหรือไม่โตดีอะไรประมาณเนี้ย จริงๆดินถุงเขามีปุ๋ยอยู่แล้วนะ แต่เราก็ อยากให้เขาดกกว่าเดิมอ่ะเนาะ ให้กิ่งมันหักไปเลย จะได้สะออนว่าปลูกพริกในกระถาง ก็ดกได้จ้ะ ไม่ต้องไปใช้ กระถางไม่ใหญ่มากนี่กระถางแค่5 ลิตรนี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันใหญ่มากถุงปุ๋ยอะไรที่เขาปลูกกันมันใหญ่เกินไป ยกไม่ไหว ไม่จำเป็น เนี่ยใช้พื้นที่น้อยๆ ก็ดกได้จ้ะไม่จำเป็นต้องใช้ดินเยอะๆนะเคล็ดลับง่ายๆ กดดินแน่นๆปลูกพริก เพราะว่าอาเคยปลูกพริก อาปลูกพริกขายอยู่โคราชเนาะ แกบอกว่าเวลาปลูกพริกอะให้เหยียบแน่นๆรากจะได้ไม่ลอย รากไม่ลอยแล้วก็ มันจะได้เกาะพื้นเกาะดินแน่นๆมันจะได้งามๆเขาสอนมา พริกโคราชเผ็ดเด้อค่ะเด้อจินดาอย่างนี้ พริกพวงโคราชปีนี้ไม่ได้ปลูก มันหลายพันเกินจำไม่ได้เสร็จแล้วค่ะ เราก็ลดฮอร์โมนไป นี่ลดไปเลย เพื่อเร่งให้เขา ออกมาอีก เนาะไม่มีสารเคมีนะคะ สารเคมีบ่มีเด้อ ออร์แกนิกล้วนๆจ้ะ นี่ ปลูกพริกสารเคมีกับออร์แกนิก เปรียบเทียบกันได้เลยคือ ออร์แกนิก พริกจะเก็บได้นาน ไม่เน่าเร็ว เนาะ เก็บได้นานไม่เน่าเร็ว อันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู อีกเดือนนึงเรามาดูว่านางจะเป็นยังไงเนาะนางจะโตแค่ไหนเนาะ เนี่ย นี่ อันนี้หว่านเม็ดไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะเนี่ย เพราะว่าอากาศหนาวเราต้องหว่านข้ามปีไว้เนาะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะมาแยกกะเพรากันเอ้ยไม่ใช่ อีตู จ้าอีตู เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดู กะเพรากับ กะเพราปีที่แล้วอุ้มเข้าบ้านกับพริก ต้นใหญ่อุ้มเข้าบ้านนะอายุ อันนี้ พริกอุ้ม พริกอายุ2 ปี เลี้ยงข้ามปีนะคะนี่พริกกะเหรี่ยงพันธุ์พริกขี้หนูบ้านเราโคราชเขาเรียกอะไร ขี้หนูขาวนี่ ขี้หนูขาวอย่างเผ็ด เนี่ย ชื่อเขาชื่อกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงดอยนะจ๊ะเผ็ดมากนะจ๊ะต้นนี้สูงใหญ่ อันนี้ก็จะให้ฮอร์โมนเดี๋ยวจะให้ฮอร์โมนไข่นาง นะคะอันนี้ก็ กระเพราก็เลี้ยงข้ามปีเหมือนกันตั้งแต่ปีที่แล้วเลี้ยงยาก เลี้ยงข้ามปีนะคะอันนั้นก็ต้นข้ามปี ต้นข้ามปีหมดต้นนั้น นู่น นะ ต้นข้ามปีหมด ต้นกล้วยก็ แยกออกมาต้นแม่มันตายแล้วไม่ได้ยกเข้าบ้านหนาวตายหมดเลย ก็เลยแยกหน่อมาไว้ก็ยัง อันนี้อยู่กล้วย นะพอได้ใช้ใบมันไม่ได้กินลูกมันเด้อ เพราะว่ามันหนาว หนาวตายก่อน คะน้าตัดหลายรอบแล้วคะน้า ให้มันตัดให้มันแตกแล้วเราก็ตัดใหม่นะไม่ต้องไปปลูกใหม่มันเสียเวลา อันนี้พวกนี้ปลูกใหม่หมดเลยผัก นะคะ โหระพา ก็แยกได้แล้วโหระพา แล้วก็ กะเพรานะอันนี้กะเพราแดงเนาะ เอ้ยกะเพราแดงกะเพราม่วงกะเพราม่วง เนี่ยไม่โตสักทีอายุ หว่านนานแล้วเนี่ยจะ2 เดือนแล้วมั้ง2 เดือนแล้ว ยังไม่โตเลย อันนี้ก็กำลังจะงอก กำลังงอก ใช้เวลานานมากเลยนะ อันนี้แตงกวา แตงกวานะคะ อันนี้พริกที่ว่า ตัดยอดไปแช่น้ำไว้นี่กำลังติด กำลังติดนะคะ อันนี้ใครรู้ไหมว่าอะไร คะน้าอเมริกัน คะน้าเม็กซิโกสิคะน้าเม็กซิโก หรือต้นชัยยาต้นผงชูรสนั่นเองนะคะ ต้นผงนัว อันนี้เขาใช้แทนผงชูรสอร่อย เด็ดไปใส่น้ำปลาร้าต้มเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มใส่แกงใส่ซุปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรได้หมดเลย ต้นอันนี้ มันใบคล้ายๆมะละกอเนาะแต่มันไม่ใช่ ปลูกง่ายตัดกิ่งไปเสียบก็ติดแล้ว เดี๋ยวว่าจะแยกกิ่ง นะคะ โอเค แล้วก็จะมีพวก อันนี้ก็พริกเสียบยอด เห็นไหมออกดอกแล้วพริกเสียบยอด เดี๋ยวจะให้ฮอร์โมนเหมือนกัน พริกเสียบยอด กะเพราแดง เลี้ยงไว้ข้ามปีต้นนิดเดียว โอเค นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ นี่ให้ดูความ สวยของนาง ดกสวย